สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มารู้จักกับปัญหาเครื่องยนต์เล็กนะครับ ที่มีปัญหา อันนี้เป็นบ่อยครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องสตินครับ ของ USA ของอเมริกาเลยครับ ส่งจากกรุงเทพครับ พี่น้องก็ส่งมาให้แก้ไขบอกว่ามันสตาร์ทติดแต่เร่งไม่ได้ครับ ติดอย่างเดียวแต่ไม่ดับ เหมือนจะดับก็ไม่ดับครับ เร่งไม่ขึ้น จะอยู่เบาอยู่ประมาณนั้นครับ เบาอยู่ประมาณนั้นเลย ที่แรกก็ว่ามันจะเป็นที่ซีลหน้าหลัง ก็คิดว่าซีลก่อนจะส่งนะครับ ผมก็คิดว่าซีลเหมือนกันครับ พี่น้องก็เลยส่งมาให้แก้ไขครับ แต่ถ้าเป็นที่ซีลนะครับ เสียงเครื่องมันจะเร่งเหมือนจะขึ้น แต่ว่ามันจะวูบนะครับ มันจะวูบวูบไปปลายๆนะครับ ถ้าเร่งมันจะดับเลยครับ ถ้าเป็นซีลครับ ซีลมันจะวูบ จะขึ้นนิดๆแล้วจะวูบวูบวูบลงนะครับ แล้วก็ดับ แต่ตัวนี้เร่งมันไม่วูบครับ แล้วมันอยู่ตัว อยู่เสมอตัวอยู่อย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เลยคิดว่าไม่เป็นนะครับ ซีลไม่เกี่ยวครับ ก็เลยคิดได้ว่ามันต้องเกี่ยวจุดอื่นอยู่แล้วครับ ก็มันเป็นปัญหาแบบนี้ครับ ผมจะอธิบายให้พี่น้องเข้าใจ คือมันติดได้แล้วครับ ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปลง เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นจุดนั้นครับ ก็คิดว่าจะต้องแก้จุดอื่นค่อยจะถ่ายลง ทีนี้มันได้แล้วก็ปัญหานี้ก็อยากบอกพี่น้องให้เอาไปคิดกันนะครับ เวลาเครื่องเป็นแบบนี้ครับ อธิบายนะครับว่ามันติดได้ สตาร์ทติดปุ๊บ มันจะเร่งไม่ขึ้น น้ำมันก็มาอะไรก็ได้หมดครับ ไฟก็มี แต่ยังไงมันก็ไม่ขึ้น เครื่องเก็บไว้ประมาณจะนานหน่อยครับ ประมาณปีประมาณนี้แหละ ผมก็มาตั้งน้ำมันครับ ทีแรกพี่น้องเราก็ปรับมาประมาณ 3-4 รอบเลยครับ ปรับคายออกประมาณสี่รอบเลย มันเยอะไปครับ ถ้าอย่างนี้มันจะฝ่อนะครับ จะฝ่อกำลังจะไม่ดี แต่มันติดได้ กินน้ำมัน แต่ทางอากาศครับ พี่น้องเราก็ปรับมาประมาณจะสามรอบ ก็เยอะไปนะครับ ผมมาปรับคืน เอาเข็มน้ำมันอยู่รอบครึ่งกว่าๆ เอาเข็มอากาศอยู่รอบกว่าๆ ทีนี้ก็มาปรับเร่งครับ ปรับเร่งเข้ามาสตาร์ทดู มันก็เหมือนอย่างว่าครับ เร่งไม่ขึ้น ผมก็คิดหนักนะครับ คิดว่ายังไงก็ต้องรื้อได้เปลี่ยนซีล แล้วก็คิดว่าจะไม่มีอะไร หรือจะมีไหมนะครับ มันเป็นของ USA พี่น้องเราถือมาจากอเมริกาเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ กลัวอะไรไม่มีนะครับ อธิบายยาวหน่อย <laughs> พอติดได้ปุ๊บ มันเร่งไม่ขึ้น ผมก็คิดว่ามันจะเกี่ยวตรงไหน มันแบบนี้ มันน้ำมันก็ได้ เร่งไม่ขึ้น ก็มาคิดได้นะครับ มันเหมือนคนเป็นหวัดครับ เสียงอยู่จุดนี้แหละครับ มันจะดังอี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 ไม่ออกครับ เหมือนไปไม่ได้ครับ ผมเลยคิดว่าสงสัยท่อไอเสียจะตัน คิดไปเองอย่างนั้นครับ เพราะว่าก็เคยเห็น ก็เลยเอาไขควงนะครับ กระแทกเข้าไป เครื่องยังติดอยู่นะครับ พอแรงเข้าแรงเข้า พอกระแทกนานๆ ตะกอนมันก็ออกมาครับ เสียงเครื่องก็เปลี่ยน จากที่เสียงอีอยู่งั้น มันก็เริ่มมีเสียงแตกออกมาครับ ปัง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 ออกมาเลย ผมก็เลยรู้เลย อ๋อ จริง ผมก็มากำเร่งนะครับ พอกำเร่งปุ๊บ ปรากฏว่ามันพุ่งเลยครับ เร่งพรวดขึ้นเลย นี่ปัญหาอย่างนี้ก็มีนะครับ พี่น้อง ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ก็เลยมาบอกพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องเกษตรที่เก็บเครื่องไว้ประมาณปีหรือ 2 ปี บางทีอาจจะมีส่วนแมลงเข้าไปทำรัง ทำไอ้ก้อนดินปิดรู อันนี้มีบ่อยครับ ทำเป็นรังดินติดปิดรู แต่อันนี้เป็นเขม่าครับ เป็นตะกอนมันไปจับปิด เก็บไว้นานนะครับ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ให้พี่น้องสังเกตนะครับ ถ้าเครื่องติดได้ปุ๊บมันเร่งไม่ขึ้น มันอีเหมือนจะขึ้นแต่ไม่ขึ้น คาบูก็ร้างไฟก็มีไงครับ มันมีส่วนนะครับ ตัวคาบูมีส่วนมากๆเลยนะครับ ให้พี่น้องเอาอะไรกระแทกครับ กระแทกหรือว่าถ้าไม่ได้ให้ถอดท่อไอเสียออกมาดู ทำยังไงก็ได้ครับ จะเอาไปเผาไปกระแทกออกครับ ดูว่าเขม่ามันจะปิดตันไหมที่รูออกที่ปากของไอเสียที่เสื้อสูบนะครับ ถ้ามันปิดตันก็ใช้ควงครับขัดออก ก็เคยมีบ่อยนะครับ แบบนี้ก็เลยมาบอกพี่น้องครับ มันติดได้แล้ว เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูครับ อันนี้มันติดแล้วครับ ผมติดแล้ว นะครับ เสียงเงียบดีนะครับ ผมจะเร่งดูครับ นิ่งดีครับ เงียบดีนะครับ พี่น้องถ้าถูกใจครับก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ให้เป็นกำลังใจกันไปนานๆครับสำหรับซ่อมเครื่องยนต์เล็กเกษตรเราไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้ชมกันเอาไปทำกันได้ครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามชมกันทุกทุกคนในคลิปของคลิปนี้ สวัสดีครับ